ว้าวช่างเป็นมื้อเที่ยงที่อร่อยจริงๆ วันนี้เป็นวันหยุดอะไรหรอ นี่คือทุกสิ่งที่พี่รันต่อสู้เพื่อเรา จากนี้ไปจะกินแบบนี้ทุกวันเลย ว้าว รุ่นพี่รันสุดยอดไปเลย มหัศจรรย์ แต่เมื่อรุ่นพี่รันจากไป อาหารก็ไม่มีรสชาติเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป งี่เง่า พี่รันต้องทำงานสำคัญขนาดนี้ เธอจะมีเวลามาดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นการทำอาหารได้ยังไง ขอโทษ อาหารของเมียวหยวนก็อร่อยเหมือนกัน เฮ้อ ฝีมือของฉันยังห่างไกลมากเมื่อเทียบกับรุ่นพี่รัน ถ้าเธอไม่ใช่ซัคคิวบัส เธอคงจะเป็นภรรยาที่ดีที่สุดในโลก ถ้าจะพิชิตผู้ชายต้องเริ่มต้นที่ท้องของเขา สามีที่สามารถกินอาหารที่เธอทำทุกวัน ให้นายตกหลุมรัก อา จะมีความสุขขนาดไหนกันนะ ที่เธอทำมันคืออะไร ก้านข้าวโพดเคี่ยวกับกระดูกปลาและเปลือกไข่เป็นเครื่องปรุงรส นี่กินได้เหรอ การนำเสนอดูไม่ดีเลยใช่ไหม งั้นฉันจะร่ายมนต์การทำอาหารใส่นาย ตอนนี้นายรู้สึกอยากอาหารแล้วหรือยัง นี่เป็นเวทมนต์ที่เพิ่งเปลี่ยนรูปลักษณ์ใช่ไหม ใช่ ฉันกลายเป็นคนที่รักนายแล้ว สะเทือนใจไหม ฉันจะไปทำมาใหม่ นายเจ้าเล่ห์มาก นายสามารถใช้ทักษะพิเศษของฉันได้ เมนูที่ทำให้ครูและนักเรียนทุกคนในโรงเรียนถึงกับน้ำตาไหลเพียงคำเดียว ไม่จำเป็นต้องปรุงรสมากเกินไป คือรสชาติอันล้ำค่าของวัตถุดิบหายาก เปลือกแตงโม นี่เป็นของที่นายสามารถกินได้เฉพาะในวันเกิดของนายเท่านั้น นายสามารถขอพรกับพวกเขาได้แล้ว ปกติพวกเธอกินอะไรแบบนี้เหรอ ปกติฉันจะกินอะไรที่มาหรูขนาดนี้ได้ยังไง อาหารที่ดีที่สุดก็แสดงให้นายเห็นแล้วนี่ อัญเชิญสิ่งที่อยู่ในใจของฉัน ว้าย นายอยากจะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย แค่ให้เธอดู แตงโมจริงๆ มันมีเนื้อ มีรสชาติ ปรากฏว่าแตงโมเป็นส่วนผสมที่มีรสหวานจนทำให้คนร้องไห้ได้ เดี๋ยวนะ ค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นขนาดไหน ฉันสนใจแตงโมนะ ไม่ใช่เขา หยุดนะ เฮ้ย ร้องไห้ทำไม ไม่ชินกับการกินเหรอ พวกเธอมีประสาทรับรสที่ดีมาก พวกเธอกินเปลือกแตงโม แต่ไม่กินเนื้อ ไม่หรอก เนื้อแตงโมมีรสหวานและอร่อยมาก อย่างไรก็ตาม เนื้อแตงโมนั้นเป็นอาหารของปีศาจตัวอื่นๆ และเปลือกแตงโมนั้นมีเฉพาะในซัคคิวบัสเท่านั้น มีอะไรพิเศษ เห็นชัดๆว่าเธอกำลังกินของเหลือของคนอื่น ท่านอาจารย์ ปีศาจกำลังกินขยะ ไปช่วยพวกเขากันเถอะ อาจารย์ เหมยแย่ ทุกสิ่งย่อมมีทางรอดของมัน ความสงสารเป็นความเย่อหยิ่งชนิดหนึ่ง นั่นคือทั้งหมด ฉันรู้ว่าสิ่งที่เรากิน คือสิ่งที่คนอื่นไม่ต้องการ เรายังไม่ได้บริจาคใดๆให้กับกองทัพปีศาจ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะได้รับการดูแลที่ไม่ดี ขอบคุณสำหรับแตงโมของนาย มันทำให้ฉันมีความหวังมากขึ้นสำหรับอนาคต สักวันหนึ่ง ฉันจะให้เพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์กินมันในความเป็นจริง ช่างเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีจังนะ หลักฐานทั้งหมดนี้คือการพิชิตฉันก่อนใช่ไหม อืม เราจำเป็นต้องตอบแทนกัน แม่เลี้ยงและลูกชายหัวรั้น จบแล้ว มันไม่ยุติธรรมเลยที่เธอมาพิชิตฉันทุกครั้ง นายต้องการอะไร ราชินีและสุนัขป่า เริ่มแล้ว ตอนนี้ให้ฉันพิชิตเธอ ฉันอยากให้กองทัพปีศาจเห็นว่า เธอมาเป็นทาสของฉันจริงๆ ทำยังไงดี แค่เขาสัมผัส ค่าความเสียหายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่เธอซัคคิวบัสพิชิตฉันได้ ก็จะมีชีวิตที่ดีได้เหรอ อืม ช่างเป็นซัคคิวบัสในอุดมคติจริงๆ ความคิดที่สวยงาม ฉันแค่อยากเห็นเธอล้มเหลวในคำขอของเธอ และต้องเรียกฉันว่าอาจารย์ น่าสนุกจังเลย มาเลย ฉันจะเพิ่มความเสียหายให้เธอ จนเธอกลายเป็นทาสของฉัน โรคจิต ออกไป เอ๋ซัคคิวบัสของผู้ชายคนนี้เพิ่มขึ้นแล้ว หรือว่าเขารู้สึกตื่นเต้นจริงๆ แค่เห็นฉันถูกทรมานเหรอ คนอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน เพราะมนต์เสน่ห์ในความฝันไม่มีขีดจำกัด อะไรกัน หยุดขัดขืนแล้วเหรอ ฮึ การโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุด อาเร่ร้อยเสน่ห์ พี่ชายขา มาเล่นกับฉันเถอะ เล่นทริคนี้อีกแล้วเหรอ ในฐานะปีศาจ การอยู่ในความฝันก็มีข้อดี ไม่ว่าฉันจะใช้เทคนิคอะไร มันก็ไม่ต้องใช้พลังเวทมนต์ และพลังของนายในฐานะมนุษย์นั้นมีจำกัด เอาละ เข้าไปเลย ฉันจะเรียกมาทั้งหมดสิบ โคลนนิ่ง ถ้าเขาทำให้ฉันอับอาย ตอนนี้ก็ทำให้เขาอับอายกลับ เธอลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่า ในความฝัน ฉันคือผู้ปกครอง เธอต้องทำตามคำสั่งของฉัน คุกเข่า และเป็นสาวใช้ของฉัน ให้ตายเถอะ มีการระบุตัวตนที่ผิดบนบัตรด้วย เขาล้อฉันเล่นอยู่ ท้ายที่สุด ฉันก็เป็นราชินี ใช่แล้ว ตอนนี้เธอเป็นราชินีที่ถูกปราบแล้ว ทำไมไม่มอบตัว แล้วเป็นทาสของหมาป่าล่ะ ต่อไป ราชินีควรได้รับการลงโทษหนึ่งอย่าง แตงโมเหรอ นาย นายกำลังทำอะไร อย่าให้อาหารสูญเปล่า หวานจัง อร่อยมาก กองทัพปีศาจให้แค่เปลือกเธอกินเท่านั้น ถ้าเธอมาเป็นทาสของฉัน อย่างน้อย เธอก็จะมีแตงโมและเนื้อกิน ในฐานะปีศาจ ฉันจะไม่มีวันยอมจำนนต่อมนุษย์ คำพูดที่พูดเชื่อถือไม่ได้ ร่างกายของเธอทรยศเธอมาตั้งนานแล้ว ยังไงก็ตาม ในฐานะผู้ปกครอง ฉันเห็นว่าการล้มเหลวของเธอนั้นคุ้มค่ามาก ตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ ซับสไครบ์ หนึ่งกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ